เอาละกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม พลัสพาวเวอร์ นะครับ แล้ววันนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกม เกม ROBLOX กันอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งในวันนี้ เราก็มาอยู่กันในแมปที่มีชื่อว่า ไททานิคนั่นเองนะครับ เราจะหมุนอีกนานไหมครับเนี่ย ตอนนี้เรามาอยู่บนเรือนะครับผม อื้อหือ นี่ก็เป็นภายในเรือสิเนาะ นี่คืออะไรครับ นี่คือลิฟต์ใช่ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นลิฟต์กันดีกว่าครับ ทำไมมันเหมือนเขย่า แล้วทำไมลิฟต์ใช้งานไม่ได้กันเหรอ ไม่ใช้ก็ได้วะ เดินลงบันไดครับ อือหือ อันนี้คือลิฟต์ใช่ไหมครับ โอเค นี่ก็เป็นเรือที่หรูที่สุดนะครับผม ตอนนี้เหมือนเรือจะเอียงด้วยนะครับ เฮ้ย เรือเอียงแล้ว เรือเอียงแล้วนะครับทุกคน เรือเอียงแล้วนะครับ ฉันยังไม่ทันชมความสวยงามของเรือเลย กระโดดเล่นดีกว่าครับ โอ้โห เอียงเลยนะครับ เอียงไปเอียงมา ประกาศประกาศ ตอนนี้เรือกำลังจะอับปาง ขอให้ผู้โดยสารทำใจ และเตรียมเขียนใบพินัยกรรม โอ้โห ทำไมผู้กัปตันเรือถึงพูดแบบนี้ นี่ครับ นี่นึกว่าเล่นไวกิ้ง เอ้ย ดูดิกระโดดแบบอย่างเมามัน เออ โอ้โห ดีไม่ตายครับ เฮ้ย นายมีเรือ นายต้องเอาเรือมารับพวกเรานะเพื่อน เดี๋ยวฉันจะกระโดดไป เอ้ย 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 ไหล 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 อ้าว ตายเหรอ ขอขึ้นเรือด้วยดิเพื่อน ขึ้นเรือหน่อย ขอขึ้นเรือหน่อย ให้นั่งปะอ่า สวยครับ เราไปด้วยกันเพราะเราเลือกสุพรรณสี่คนละ เรือตั้งฉากเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ อับปาง ไม่มีใครรอดเลย มีรอดมาสี่คนนะครับ คนที่อยู่บนเรือก็ต้องตายนะครับ อืม และนี่ก็คือนาทีชีวิต มีแค่แจ็คกับโรสเท่านั้นที่รอดมา แล้วก็เพื่อน เออแล้วก็คนใช้นะครับ อ่า เราก็ได้เห็นล่มไปต่อหน้าต่อตานะครับ แล้วนี่เป็นคนพายไปไหนเนี่ย เอส เอส ไททานิค แล้วก็เป็นธงเกาหลีเหนือ เอ้ย ไม่ใช่ อ่ะ แล้วพวกเราจะไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะ โอเค อะไรรอดละ รอดแล้วเนี่ยนะ ทำไมมันเร็วจังเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย นี่เรือเหาะครับผม เรือเหาะ เรือเหาะ อ่ะ เอาเวรกรรม เฮ้ย ดีนะเนี่ย อยู่กับจังเรือ อ้าว โอ้โห ตกน้ำ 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 โดนเรือชนจะตายอีกแล้วเนี่ย ใครก็ได้ช่วยตัดเรือออกมาหน่อย อีโง่เอ้ย หล่นตามตายอีก เสียชีวิตครับ ลองไปห้องบอยเลอร์ดิ อ๋อ อันนี้เป็นห้องที่เขาควบคุม พวกระบบเรือใต้ท้องเรือนะครับ โอ้โห เอ้ย เอาครับนึงแป๊บนึง อันนี้จะเป็นห้องใต้ท้องเรือนะครับ ปีนให้มันดีๆได้ไหมเนี่ย เอาใหม่นะครับ นี่อย่างกับแบบโรงหนังนะครับ ขึ้นไปอีก มาพาชมในเรือไททานิกกันนะครับ ประตูเปิดได้ปะ อ่า เปิดไม่ได้จะทะลุมาเลยครับ นี่พวกห้องรับรองนะครับ นี่เราต้องรีบขึ้นไปชั้นบนให้เร็วที่สุดนะครับ ตุ๊กตากามเทพก็มี ตุ๊กตากามเทพช่วยข้าด้วย เรือจะล่มแล้วช่วยข้าด้วย อ่ะ เรือถูกคุมเอาไว้นะครับ แต่ก็มีเรือตัวอื่นๆด้วยนะครับ เราไม่สามารถขึ้นไปได้ใช่ไหม นี่ห้องคนขับนี่ เราจะเป็นคนขับเรือ เข้าไม่ได้ body block body block ไว้ นี่ครับ เรามาดูข้างหน้ากันนะครับ มีการโบกมือด้วย อ่ะ ฉันอยากถ่ายรูปตรงนี้เพื่อนถ่ายให้รูป ถ่ายรูปให้หน่อย อืม นี่คือปลายเรือนะครับ ในนี้เขาไม่ได้ให้เราเข้ากันเหรอ โอเค พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ มืดแล้วนะครับ มืดเร็วมาก เรือสำรองก็มีเต็มเลยนะครับ อันนี้เราสามารถปีนขึ้นไปได้ด้วยนะครับ เพื่อไปชมประภาคารบนทะเล ใช่ไหมเนี่ย นี่เราขึ้นมาอยู่บนนี้เลยนะครับ ว้าว วิวสวยจัง แล้วเราก็จะกระโดดลงมา เอื้อ นี่มีวิวกระจกด้วยนะครับ มองเห็นห้องข้างในนะครับ เป็นเหมือนโต๊ะออฟฟิศทำงานนะครับ ห้องทำงาน กระโดดกระโดดเล่นดีกว่า อันนี้ห้องอะไรสีเขียวๆใช่ไหม สามารถที่จะเปิดไฟปิดไฟได้นะครับ อ้าว เรือกำลังจะชนกับธารน้ำแข็งนี่ เราไม่มีคนขับเรือด้วยนะครับ ประเด็นคือไม่มีคนขับเรือนะครับ เบรกไม่ทันนะครับ หรือเบรกทัน <coughs> หลบหลบนี่ไงหลบหลบ ทุกคนเราไม่รอดแน่ ฉันขึ้นเรือเลย นี่ชนแล้วครับ เป็นธารน้ำแข็งที่ใหญ่มากนะครับ ตอนนี้ก็เกิดโศกนาฏกรรม เรือถูก็ทานน้ำแข็ง และเรือไททานิกก็ได้ ชนกับธารน้ำแข็ง เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยกเยกยกเยกด้วยครับ ฆ่าตัวตายดีกว่า โอเคครับ วันนี้ผมพลัสพาวเวอร์ไปกันก่อนดีกว่านะครับ แล้วเราเจอกันใหม่วัน คลิปต่อไปนะฮะ ไปแล้วนะครับผม มาโผล่ข้างบนนะฮะ